ม เดี๋ยว
มันกลายเหมือนมันเหมือนไปติดอยู่อย่างนั้น
เนี่ย พวกเรายังแยกไม่ค่อยออกนะ นะ กรรมฐาน คืออะไร กรรมเนี่ยคือการกระทำถูกไหม
ครับ
กรรมนี่คือการกระทำฐานนี่คือฐานะของเรา นะ
อืม
ต้องทำให้มันถูกฐานะของเราเรียกว่ารู้กรรมฐาน กรรมฐานไม่ใช่ให้คอยมาบอกเราอย่างกรรมฐานคุณเป็นอย่างนี้คุณต้องรู้ของคุณเอง นะ กรรมคือการกระทำต้องรู้ว่าเราจะทำไงให้ถูกฐานะฐานะเราติดอบายมุขอยู่คุณก็ต้องเข็นกิเลส ที่คุณยังติดอันนั้นอยู่อย่างนี้เรียกว่ารู้กรรมฐาน นะ เราบอกคำพวกนี้เราต้องโอ้โหต้องเข้าใจความหมายนะไม่งั้นเราจะสับสนเลยอย่างสมาธิ นะสมถะ วิปัสสนากรรมฐานเลยพวกนี้โอ้โห ว่างๆเอามาแจกแจงกันใหม่แต่มาคิดว่าพวกเรา เข้าใจอย่างสับสนบางทีคิดว่าเขามันแปลอันเดียวกันหมดไม่ใช่มันมีความหมายต่างกัน นะนี่มาอธิบายกรรมฐานให้ฟัง โยมเข้าใจไหม
เข้าใจครับ
เออ